ช่วงเวลาเปิดเทอมใหม่ นักเรียนม.ต้นเตรียมสอบไล่เพื่อเข้าเรียนโรงเรียนชื่อดัง เอ็มกับตูนสองเพื่อนรักต่างขั้วก็เป็นนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเข้าโรงเรียนชื่อดังเมืองหลวงมหานคร
อ้าวตูนแกรู้ไหมว่าจะสอบกันที่ไหน
เอาว่าบ่แม่นเขาติดอยู่หอประชุมใหญ่บ่แม่นบ่ป้าไปเบิ่งกัน ป้าคนคือหลายแท้ฮอนี่ แม่นสนามหลวงบ่อันนี้ป้าคนคือหลายแท้สิได้เข้าไปบ่เอ็มเฮ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ มีสื่อให้อยู่บ่เอ็มเฮ้ย เฮ้ยเอ็มมีสื่อโต
เฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยมีชื่อเราด้วยเหรอเฮ้ยแล้วแกที่ไหนวะ
เดี๋ยวมาเบิ่งสื่อเฮาก่อนสิมีอยู่บ่ เฮ้ยเอ็มมีสื่อเฮา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้วตูนขอเราทำงานพอแล้วเอาเอาเลย พอแล้ว โอ้โหตูนโรงเรียนไม่โคตรใหญ่เลยว่ะ
โอ้ย พี่ใหญ่แท้อันนี้พี่ใหญ่แท้ ความฝันของเฮาเลยได้โรงเรียนนี่นะว้าดพวก
เฮ้ยตูนตูนเร็วๆดิสายแล้วเร็วๆเร็วๆวิ่งเร็ว ตูนเร็วๆจะสายแล้วหัวใจเร็วไง
ขาวสั่นเนาะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับ
ขอโทษนะ เราขอนั่งตรงนี้ได้เปล่า
อ๋อบ่มีคนนั่งครับนั่งได้เลยนั่งได้เลยตามสบายเลย
เราอะชื่อแตนนะ ย่อชื่อหนิง
จ้ายินดีที่รู้จัก เราสองคนเรียนที่นี่มาตั้งแต่มหนึ่ง มีอะไรก็ถามเราได้นะ
ใช่ ถามได้นะ
แหมยายแจน ไม่มีคำพูดหรือไง ตามฉันตลอดเลยนะแก
นิดหน่อยเองอะ
<laughs>
เฮาสองคนมาจากเรียนมาหนองหอยละมาจากเมืองกาฬสินธุ์นี่หมู่เฮาซื้อเอ็มนั่นเป็นใบ
เฮ้ยบ้าเหรอเป็นใบ้ที่ไหนสวัสดีเราชื่อเอ็มนะเราไม่เป็นใบ้นะ
แอลไม่รู้ว่าเธอเป็นใบ้
หลายปีผ่านไป ทั้งสี่คนสนิทสนมกันมากด้วยทั้งสามคนเป็นคนคุยเก่งแต่เอ็มคนเดียวที่เป็นผู้ชายจึงทำให้เอ็มไม่ค่อยพูดแต่วันเวลาผ่านไป ก็ทำให้ทั้งสี่คนเป็นเพื่อนรักกันและสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยว่าว่าไอเนี่ยแม่งตุ๊ดชัวร์ เอ้ยดิเห็นเดินกับผู้หญิงตลอดเสียดายหน้าตาแม่งหายเลย ไม่น่าเลย
วันนี้ทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะลืมรอซื้อข้าวไก่ตั้งนานเนี่ยขาจะแข็งตายอยู่แล้วอ่ะ
ก็เป็นธรรมดานะวันนี้วันจันทร์ก็คนเยอะตลอด
เฮ้ยหญิงมาถามตัวแน่ ตัวเป็นดีอยู่วะ อันที่อันที่
บ้า ฉันชอบผู้ชายไว้แก
อันอันที่ผู้หญิงแบบตอบตอบตอบ
แต่ บ้าก็แค่หาแฟนไม่ได้เท่านั้นเอง
เราก็ชอบผู้ชายนะอย่ามองแบบนี้นะที่ท้องบ้า
โอ้ยเขาก็ถามเบิ่งซื้อเนาะถามเบิ่งก็บ่ได้
เราอะชอบผู้ชายเข้มๆแบบล่ำๆตัวหนักสูงจมูกเป็นสันอะไรประมาณนั้นนะแต่ไม่ต้องหล่อนะแก
โอ้โหยายแจงที่แกพูดมานะเขาเรียกว่าหล่อแล้วเหอะ เออเอ็มเราถามอะไรหน่อยดิอย่าโกรธเรานะแก นี่แกเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยบ้าทำไมพวกแกชอบเรียกเราแบบนั้นอ่ะเราไม่ได้เป็นเกย์เว้ย เฮ้ยตูนเลิกเรียนแล้วอ่ะวันนี้เราขอไปบ้านแกได้ไหมวะมีเรื่องอยากจะคุยว่ะ
ได้ได้ได้เพราะว่าแต่ที่มีเรื่องคุยกับตัวอยู่มันสิแม่นเรื่องที่เฮาคุยอยู่บ่วะ
แล้วแกรู้เหรอวะว่าเราจะพูดเรื่องอะไรอ่ะ
บ่
เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเก็บก่อนนะเดี๋ยวเราจะตามไป
เออบ่เฝ้า บ่เฝ้าแล้วกันเด้อจ้า
ความสงสัยของเอ็มนั้นว่าตูนรู้เรื่องได้อย่างไร และเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเดียวกับที่เขาต้องการจะหาคำตอบหรือเปล่าเอ็มก็ยังคงคิดไม่ตกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา
ตูนตูนเปิดประตูให้หน่อย ตูนเปิดประตูให้หน่อยเราเองเอง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เคาะสรัวเลยนะคะเอ้าคุณเอ็มนี่เองเชิญที่ห้องนั่งเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวไปเรียกคุณหนูตูนให้ค่ะ คุณตูนคะ
ไม่ยาก
คุณตูนคะคุณตูน
ไม่ยาก
คุณเอ็มมาแล้วค่ะ
เห็นมาหรือวะงานพี่เป้ไปหาผลไม้พักไปให้หมู่เฮากินได้เด้อจ้า
จ้าน้องตูนน้องเอ็มรออยู่ห้องเล่นนะคะ อีเป้แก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 ว่าคุณเอ็มเป็นตะตะตูดเปล่าวะออนแอดละละเหลือเกินเดินตูดบิดเชียว จะบ้าเหรออีแอนอย่าคิดทุกคนเป็นเหมือนแกนะโว้ยแกจะเอาไปเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม แหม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 แต่สมัยนี้เนี่ยนะผู้ชายดูยากกันจริงอ่ะเรียบร้อยกันทั้งนั้น
หืมถ้าปะปะปะเป็ดนะฉันจะจับทำทำทำ ให้รู้รู้ละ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 รู้รอบไปเลย
แม้กระทั่งคนรับใช้ก็ยังอดสงสัยไม่ได้กับลักษณะท่าทางของเอ็มว่าจริงๆแล้วเอ็มเป็น ตุ๊ดเป็นเกย์หรือเปล่า
เฮ้ยเอ็ม ตู่บ่ต้องไปสนใจหยังดอกเฮ้ยตู่กับเฮาก็รู้จักกันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วเนาะไผสิเว้าจั่งใดก็ซ่างตู่ก็ยังเป็นหมู่เฮาตลอด มันสิแม่นเรื่องเก่าที่ตู่มาบอกกับเฮาตอนนั้นอยู่บ่
ก็ใช่แหละเรื่องนั้นนั่นแหละแกว่าเราต้องทำไงดีอ่ะหรือว่าหาใครสักคนดีไหมอ่ะ
ตู่ลองเฮ็ดตามใจตู่เบิ่งว่าตู่น่ะเป็นผู้ชายเต็มร้อยแม่นเต็มร้อยเขาสิว่าจั่งใดก็ซ่างเขาแหละเฮาน่ะ ก็ยังเห็นน่ะตู่เป็นผู้ชายอยู่เฮาก็เห็นตู่น่ะมีผู้หญิงมาจีบอยู่หลายคนบ่แม่นบ่เฮ้ย
สำหรับเอ็มนั้นก็ยังคงใช้ชีวิตประจำวันตามปกติอย่างที่เคยทำมาโดยที่คนรอบข้างก็ยังล้อเอ็มว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์อยู่ตลอดเวลา มีทั้งเพื่อนทั้งสามคนคอยปลอบใจเอ็มอยู่เสมอ ไอ้ไอ้นี่มันตุ๊ดปะเนี่ย ตุ๊ดแน่เลย ไม่เห็นจะทำถึงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ็มอย่าคิดมากดิกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้วันศุกร์ไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันแกยังมีฉันนะเว้ย
เฮ้ยโตยังโต๊ะเก่านะแจน เออ เอ็มเราเราเราขอโทษนะ
เออเออไม่เป็นไรแจนเออแต่เราว่าแจนปล่อยเราก่อนดีกว่าเออทุกคนงั้นงั้นเราขอกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เอ็มมีอะไรปะเนี่ยโทรมาแต่เช้าเลย
เออแจนเออเรามีอะไรจะบอกแจนอ่ะ
เออมีอะไรอ่ะเรื่องเรียนเหรอ
เออแจนฟังเราดีนะ คือว่าเราคิดกับแจนมากกว่าเพื่อนนะแจน แจนเป็นแฟนเราได้ไหมอ่ะ ฮัลโหลแจน แจนแจนได้ยินเราไหมแจน แจน โถ่พูดอะไรไปเพื่อเรา
หลังจากวันนั้นท่าทางของแจนก็เมินเฉยกับเอ็มทันที แต่สำหรับหนิงก็เข้ามาปลอบใจเอ็มตลอดเวลาทำให้เอ็มโลเลว่ารักแจนหรือรักหนิงกันแน่เพราะว่าตอนนี้เอ็มรู้สึกว่าตัวเองชอบผู้หญิงจริงๆเอ็มจึงหาเวลาปรึกษาตูนเรื่องรักอีกครั้งหนึ่งและเอ็มจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับตูนฟัง
เป็นหยังเฮ้ยหน้าตาคือบ่สบายใจแท้คือสิบ่แม่นเรื่องเก่าดอกเนาะเพราะว่าเฮาเห็นโตน่ะอยู่กับผู้หญิงเนาะ
เออตั้งแต่วันนั้นน่ะที่เราคุยบอกรักแจนน่ะ เราว่าแจนน่ะแปลกๆเราอ่ะ เรารู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
เพราะว่าโตน่ะมักหนิงแห้งบ่เป็นแจกดอก
อ้าวเหรอเออแล้วเก่งว่าเราจะควรทำยังไงดีอ่ะ
ฮันเดฮะหนิงมากพอดี
อ้าวเอ็มตูนรอนานไหม
บ่นานดอกเพิ่งมาเมื่อกี้มาถึงจังหวะพอดีเอ็มถ่าอยู่ว่าสิคุยนำน่ะมันสิมีเรื่องเว้านำ
อ้าวเฮ้ยทำไมพูดถึงนี้น่ะเออหนิง คือเราไม่ได้จะบอกอ่ะแต่เราไม่กล้าพูดอ่ะ เออถ้าเราคิดกับหนิงมากกว่าเพื่อนจะได้ไหมอ่ะงั้นหนิงเอาเพลงนี้ไปฟังก่อนแล้วกันนะ เรารักหนิงนะหนิง หนิงเป็นแฟนกับเราได้ไหมอ่ะ
หลังจากวันนั้นเอ็มก็ตามตื้อหนิงอยู่นานจนหนิงตกลงเป็นแฟนและทำให้ทั้งสองคนรักกันแบบที่ไม่เคยรักกันมาก่อนทำให้ความสัมพันธ์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอ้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 ย ว่าเขาเก่งใจมูเก่งใจพวกกันเราสองคนนี้
เออนั่นดิอิจฉานะเว้ย
หวานอะไรกันก็ธรรมดานะหนิงนะ
ใช่ใช่จะหวานมากได้ไงล่ะเวลาไปไหนอ่ะพวกแกก็ตามฉันไปตลอดอ่ะแล้วเมื่อไหร่พวกแกจะมีแฟนกันบ้างล่ะเนี่ย
พงแพทย์เซนมี่เนาะบ่มีดอกตอนนี้เขาตั้งใจเรียนก่อนถึงเวลาเขาสิมาเองเนาะ
พูดดีมากเลยตูนเราเห็นด้วยแต่ว่าตอนนี้เราว่ากลับบ้านกันก่อนดีกว่าเย็นแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกัน
ตูนแกเห็นหนิงปะวะทำไมหนิงไม่มาเข้าแถวอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะ
เออเขาสิไปซอยหาดอก ฮันเดฮะนิ่งนั่งอยู่นั่นนะ
ไหนไหน
นั่งอยู่กับไผก็เป็นผู้ชายเนาะคุณหน้าคุณตาเนาะ
หนิงมาทำอะไรตรงนี้อ่ะไม่ไปเข้าแถว
อ้าวเอ็มอ๋อนี่เรามากับเพื่อนเราตอนสมัยมาต่างจากจังหวัดด้วยกันน่ะนี่โดมเพื่อนเรานะ
แน่ใจนะหนิงว่าเป็นแค่เพื่อนกันน่ะไม่เคยเห็นหนิงเล่าให้เราฟังเลยแล้วเราต้องแอบคุยกันสองคนด้วยอ่ะ นี่นะ นี่หนิงเลยนะหนิง
ต้องเสียงโดมจดรอหน่อยสิ
เฮ้ย นายพูดกันดีๆไม่ได้เลยวะแม่กูวะเนี่ยรังแกผู้หญิงเนี่ย
อ่ะแล้วนายจะไปยุ่งอะไรวะนายเป็นใครวะนี่แฟนเรา
หนิง
นายมายุ่งอะไรอ่ะ
หนิงนี่หรือแฟนหนิงถึงว่าหนิงไม่ค่อยมีความสุขอะอยู่กับไอ้โดมเลยเอ้ย
เอ็ม มีเหตุผลไหนอีกมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันอย่าทำเรื่องอะไรให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ไหมหนิงขอร้อง
ทำไมอ่ะ แล้วมีไหมอ่ะ
กันเฮ้ยมันสิมีเรื่องนะเศร้าเศร้า
มีอะไรกันนะหนิง
เป็นเรื่องง่ายเศร้าเศร้าเฮ้ย
เราบอกให้หยุด เอ็ม เราคงไปกันไม่ได้หรอกนะ
หนิงทำไมพูดแบบนี้อ่ะคอยโดนใช่ไหมหนิง
ไม่ใช่ มันอยู่ที่ตัวเธอมากกว่าเอง เธอทำตัวของเธอเอง โดมแจน เราไปกันเถอะ อย่าไปยุ่งกับคนไร้เหตุผลเลย เลิกกันเถอะ เลิกกันเถอะ เลิกกันเถอะ
สองปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ความหม่นหมองระหว่างหัวใจของเพื่อนทั้งสี่ก็ค่อยๆจางหายไปตามระยะกาลเวลาที่ผ่านไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมาอีก แต่สำหรับความทรงจำดีๆที่มีต่อเพื่อนทั้งสี่สหายก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจตลอดเวลา
ตูนแจ๊คหนิง เราตัดสินใจแล้วนะกับเรื่องที่ผ่านมา เราว่าพวกเรากลับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมดีกว่านะเพราะว่าเวลาเป็นเพื่อนอ่ะ พูดอะไรก็พูดคุยได้ทุกเรื่องแต่พอเป็นแฟนแล้วอ่ะบางเรื่องก็พูดไม่ได้เรารู้สึกอึดอัดอ่ะ
เฮาก็ว่าจังซั่นล่ะเฮ้ยคำว่าหมู่พวกน่ะมันบ่มีคำว่าสิ้นสุดดอก แนวใดก็อย่าโตก็ยังเป็นหมู่เฮาตลอดแหละ
เราก็เราก็เห็นด้วยนะเอ็มเพื่อนกับแฟนมันแทนกันไม่ได้
เออสำหรับเราอะนะเราเชื่อว่าความรักมีจริงแต่มันต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
และทั้งสี่ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ตั้งหน้าตั้งตาเรียนอย่างมุ่งมั่น ทำให้ทั้งสี่คนผูกพันกันเหนียวแน่นมากขึ้น และปีสุดท้ายของมัธยมปลาย ทั้งสี่คนก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดัง แจนกับหญิงสอบติดพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ตูนสอบตรงเข้าวิศวะโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง และเอ็มก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปกับสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ ที จี สองเจ็ดหก กรุงเทพ นิวซีแลนด์
วันนี้เราต้องขอบใจพวกแกมากนะเว้ยที่มาส่งเราวันนี้ แม่เราเคยบอกว่าเมื่อถึงเวลาเจอกับความรักจริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลาเพื่อเพื่อพิสูจน์อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าลืมนะพวกแก ยังไงฉันขอพวกแกตั้งใจเรียนเว้ยแล้วทำตามความฝันสำเร็จนะฉันต้องไปแล้วอ่ะฉันไปก่อน ฉันรีบกลับมา
โชคดีนะเอ็ม
ไปแล้วนะ
อ่า
ดีเด้อ
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับละครวิทยุคณะ มโหรีหมดเวลาเวลาหมดพบกันใหม่โอกาสหน้า